สวัสดีครับ วันนี้เจอกัน กับสวนสำราญฟาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตลูกไก่ที่ฟักออกชุดแรก ของตู้ใหม่ที่เรา ซื้อมา ชุดนี้ที่ผมเก็บไข่ ได้ ร้อยกว่าฟอง มันก็ไม่มีเชื้อไป สักเกือบครึ่งหนึ่งนี่คือลูกไก่ที่ฟักออก เอ่อได้จำนวน เยอะอยู่ยังไม่ได้นับเดี๋ยวผมจะมานับให้ดูทีหลัง ชุดนี้ก็ได้ ลูกไก่ เป็นที่น่าพอใจครับแข็งแรงทุกตัว มี พวกที่เกิดหลังๆในตายไปสองตัว สองตัวอืมตายไปสองตัว เห็นน้องเขาบอกว่าตายไปสองตัว แล้วก็มีชุดที่สองในตู้กำลังจะเกิด ที่เกิดแล้วก็มีที่อยู่ในตู้ใหญ่เดี๋ยวผม พาไปดูนะครับ ในตู้ใหญ่ ไข่ที่เกิด ชุดที่สองเพราะว่าเราเอาไข่ใส่ต่อเนื่องกันสองอาทิตย์ ชุดที่แล้วออกได้สี่ห้าวันละชุดนี้ก็ กำลังทยอยออกออกหลายตัวอยู่ ที่ฟักอยู่ในตู้ใหม่เลย จะเป็นชั้นที่ชั้นที่สอง เป็นชั้นที่สองที่ฟักออก ทยอยฟักออกแล้ว แล้วกดดู ปรับฐานลงมาดู ได้หลายตัวอยู่ ให้ดูไข่ เปลือกไข่เจาะออกค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตู้ฟักนี้ นี่เจาะออกรอบดี ค่อนข้างสมบูรณ์ รอยเจาะ สมบูรณ์ครับไม่เจาะแบบนี้สมบูรณ์ ไม่เจาะกลางลูกมาเจาะช่วงบน นี่ นี่ นี่เจาะช่วงป้านข้างบนนี่ เป็นวงกลมเลย สมบูรณ์ครับ นี่ เก็บเปลือกออกก่อน เก็บออก ที่ฟักแล้วก็เก็บออก เก็บออก นี่ที่ห้า ฟองนี้ ฟองนี้ไข่น่าจะเสียนะครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้เก็บออกเลยในไข่เน่า ไม่งั้นเดี๋ยวตู้สกปรก นี่ก็ทำความสะอาดไม่ดี ผ่านหูผ่านตามาได้ไง ขี้ไก่ติดเต็ม นี่จะเป็นชุดวันที่หนึ่งที่สอง เออ ไหนเอากระจาดมานับสิไอชุดนี้ออกกี่ตัว จะได้เอาออกไปอนุบาล เอาถือสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหกยังไม่แห้งดี สองตัวสามตัวยังไม่แห้งดีได้สิบหกตัว มีเจาะอีกไหมยังไม่มีเจาะน่าจะทยอยออก นี่ก็เป็นชุดที่สอง นี่ชุดที่สาม อันนี้ชุดที่สี่ ค่อยมาเก็บส่วนไข่ออกทำความสะอาดข้างล่าง เดี๋ยวชุดนี้เราก็เอาไปอนุบาล อนุบาลกบไฟต่อ ก่อน โอเค ปึ๊บ นี่ เราก็จะมา กบไฟ อีกสักคืนหนึ่งในตู้เก่า คืนนี้ กบไฟไว้ก่อนให้มันแข็งแรง พรุ่งนี้เราก็จะเอาออกไปอนุบาล เอามาอนุบาลในนี้ชุดนี้ก็โตแล้ว ชุดแรกนี่ได้อยู่ประมาณห้าวัน แล้วเราก็จะเก็บลงไปอนุบาลข้างล่าง ในวงบ่อต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวนับก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาที่ใส่นับก่อนดีกว่าชุดนี้จะได้กี่ตัว ไหนที่ใส่ อ่ะเก็บใส่นี่ก็ได้ ไม่ออกแล้วมั้ง ไม่ต้องไม่ต้องเอานี่ใส่นี่ เอาใส่นี่แหละ เอาซื้อให้หน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ตายไปสองตัวก็เท่ากับสี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะลงไปเอาลงไปบ่ออนุบาลข้างล่าง ในในเรานะครับ ในวงบ่อ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่วงบ่อครับ มาแล้วมาแล้ว มาบ้านใหม่แล้ว ไป คนเลี้ยงไก่สมบูรณ์กว่าไก่นะครับ <laughs> เตรียมบ่ออนุบาลไว้แล้ว นี่ เอาข้างล่างสิพี่ วางข้างล่างสิ จะได้จับ สี่สิบหกตัว ใส่ไว้หมดเลยไหมเนี่ย
ฮะ
ใส่หมดเลยไหมเนี่ย
หมดเลย
เออ เอา หอบเลยครับพี่น้องครับ หอบเลย อัตรารอดค่อนข้างดีนะครับนี่ เครื่องฟักตู้ใหม่เนี่ย อัตรารอดดี โอเคไหนดูสิ สี่สิบหกตัว ในชุดพี่เขา อันนี้จะเป็นชุดก่อนหน้า นี่ชุดก่อนหน้าชุดนี้จะสองอาทิตย์แล้วนะครับ จะเข้าอาทิตย์ที่สอง ชุดนี้ก็ ชุดพี่ขึ้นมาอีก ชุดนี้ประมาณสามอาทิตย์กว่าจะเข้าสี่อาทิตย์แล้วจะเข้าเดือนแล้วพวกนี้ นี่ มีอยู่สามชุดชุดที่สี่กำลังฟักได้สิบหกแล้ว นี่อัปเดต เตรียมที่ไว้อีกแล้ว เดี๋ยวชุดนี้มาลง ชุดนี้ก็จะได้ปล่อย ครบเดือน เอาไปอนุบาลอีก ในในในเล้าอนุบาลในเล้าตรงนู้น อีกสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยปล่อย ทำวัคซีนแล้วเรียบร้อย พี่เลี้ยงกับไก่พันธุ์เยอะแยะ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปเดินดูไก่สักหน่อยนึง เป็ดก็มี ไก่ก็เยอะ นี่ ดูสิ นอนกลางวัน อยู่ในนี้เป็ดก็เยอะ ไก่ก็เยอะ นี่ ชุดนี้เป็นชุด นี่ชุดพวก จะได้ปล่อยละจะเข้าสองเดือน บางตัวกับตัวโต เดี๋ยวตัวชุดนี้ก็ปล่อยละ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็มาอัปเดต ลูกไก่เกิดให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็ค่อยว่ากันอีกจะมีเรื่องอะไรให้ดูก็ติดตาม ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ